สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2559 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา 2557 เป็นวันสุดท้าย วันนี้เวลา 9:13 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารหอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2557 ซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 3,822 คน มหาวิทยาลัยบูรพาเดิมคือวิทยาลัยวิชาการศึกษาบางแสนก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2498 เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค ในปี 2517 ได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตบางแสนและเป็นมหาวิทยาลัยบูรพาในปี 2533 โดยเป็นมหาวิทยาลัยในการกำกับของรัฐที่ดำเนินการและส่งเสริมงานวิจัยเพื่อสร้างและพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีให้บริการทางวิชาการทำนุบำรุงศาสนาศิลปวัฒนธรรมและการกีฬารวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมของรัฐและท้องถิ่นปัจจุบันมีวิทยาเขต 2 แห่งที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดสระแก้ว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะการจัดการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยบูรพาทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษาเป็นอาคารสูง 9 ชั้นสำหรับจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีระดับบัณฑิตศึกษาเพื่อการวิจัยและการบริการวิชาการในด้านบริหารธุรกิจการบัญชีการจัดการและการท่องเที่ยวประกอบด้วยห้องต่างๆ อาทิ ห้องเรียน ห้องค้นคว้าบัณฑิตศึกษา ห้องปฏิบัติการการเงินและการบัญชี ห้องปฏิบัติการโรงแรม ห้องปฏิบัติการท่องเที่ยว และห้องสโมสรนิสิต นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งขององค์กรวิชาชีพ ได้แก่สำนักงานสภาวิชาชีพบัญชี ในพระบรมราชูปถัมภ์ สาขาจังหวัดชลบุรี สำนักงานศูนย์การจัดการองค์กรสุขภาวะภาคตะวันออกโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่ออาคารพร้อมทั้งตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติประดับที่ป้ายชื่ออาคารด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาทรงเปิดอาคารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาที่มหาวิทยาลัยจัดสร้างขึ้นเป็นอาคารสูง 6 ชั้น ประกอบด้วยห้องบรรยาย ห้องประชุม ห้องปฏิบัติการวิจัย ห้องสมุดทางการแพทย์ และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์สำหรับเป็นโรงเรียนแพทย์ส่วนภูมิภาค ในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแพทย์ของประเทศไทย และรองรับการขยายตัวของชุมชนภาคตะวันออก โดยเข้าร่วมเป็นหนึ่งใน 7 คณะแพทย์ใหม่ของโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนในภาคตะวันออกที่มีความสามารถได้เข้าศึกษาในหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต โดยเปิดรับนิสิตมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2550 ปัจจุบันมีนิสิตแพทย์ศึกษาอยู่ 48 คน เป็นนิสิตชาวกัมพูชา ในโครงการพระราชทานให้ความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาจำนวน 3 คน โอกาสนี้ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารวิจัยทางการแพทย์ ซึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาได้เข้าร่วมโครงการผลิตแพทย์เพิ่มแห่งประเทศไทย โดยรับผิดชอบการผลิตแพทย์จำนวน 340 คน จึงได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างอาคาร รวมทั้งเป็นอาคารโรงพยาบาลด้วย เป็นอาคารสูง 9 ชั้นขนาด 300 เตียง ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพของโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยบูรพาตลอดจนเพื่อรองรับการเรียนการสอนในชั้นคลินิกวิจัย และเป็นแหล่งบริการด้านสุขภาพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสมทบทุนการก่อสร้างได้ที่บัญชีกองทุนสมทบทุนก่อสร้างอาคารวิจัยทางการแพทย์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา ธนาคารกรุงไทย สาขาแหลมทองบางแสน เลขที่บัญชี 386-0-42130-1